ก็สวัสดีทุกคนนะครับผม อยู่กับผมมาโต้งราตรีเนาะกับเกม Cabal Infinite Combo นะ คลิปนี้ก็จะพามาดูดันอีกหนึ่งดันครับผมที่มีของที่ทุกคนต้องการมากฮะมีประดับหนึ่งชิ้นที่ต้องไปหากันในดันนี้นั่นเองนะ แต่ว่าด้วยการปรับดันของมันแล้วก็ต้นทุนในการลงของมันเนี่ย ความนิยมมันก็เลยน้อยลงไปครับผมในการไปฟาร์มนั่นเองนะดันนั้นก็คือเจ้าดันเขาหักฮะหรือว่า Edge of Phantom นั่นเองครับผม แต่อันนี้มันชื่อ Broken อะไรก็ไม่รู้นะ แต่เราเรียกกันว่าเขาหักนั่นเองครับผม ซึ่งราคาบัตรดันเนี่ยมันค่อนข้างจะทำให้หลาย ๆ คนที่อยากจะฟาร์มเนี่ยมันต้องตัดสินใจครับว่ามันจะคุ้มที่ไปฟาร์มหรือเปล่าเนาะค่าดันเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 4 4.5M นะแล้วก็ Chaos อีก 3 เม็ดครับผมค่อนข้างจะเยอะนะค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ในดันค่อนข้างจะตึงด้วยฮะเรามาดูที่หน้าดันนะหน้าดันเนี่ยมันบอกว่าเลข CP ที่ 749,000เนาะแต่สำหรับตัวละครผมเนี่ยก็น่าจะลงได้นะ เพราะว่ามันเป็น Blader ที่มี def rate ค่อนข้างจะเยอะฮะอาชีพอื่นเนี่ยเลขที่แนะนำก็จะอยู่ราวๆประมาณ 9 0 0 0 0 800,000 ขึ้น 900,000 ขึ้นนะถึงจะ auto อยู่นั่นเองนะ ถ้าไม่ auto คือต้องลงมาเล่นแบบเล่นมือครับผมมันถึงจะเอาอยู่นะ มาดูไอเทมที่ drop ในดันนี้นะ ในดันนี้ครับผมก็จบดันเนาะมันจะได้ Cabal Brooch มา 5 อันนะ แล้วก็ของในดันนี้เนี่ยเป็นระดับขั้น Arcadium ครับผม แล้วก็มีโมไซทุกขั้นเนาะจอแดงจอขาว อันนี้ของ rare นะ แล้วก็ rare อีกชิ้นหนึ่งนั้นจะเป็นหู Defensive บวก 7 ครับผม แต่สิ่งที่คนมาหานั่นก็คือ Thanatos Silbus นั่นเองนะ เจ้า Thanatos Silbus คืออะไรครับผม มันคือแคปซูลครับผม แคปซูลที่เอาไว้สุ่มหาประดับ Tanatos Brooch นั่นเองเนาะ หรือว่าไอ้เข็มกัดตัวนี้นะ หน้าตาเป็นแบบนี้ครับผม ส่วนใหญ่เขาจะเอามาตีบวกกันนะ ตอนที่มัน drop มาจากกล่องบอสเนี่ย มันก็จะ drop มาเป็นแบบนี้นะ เป็นแคปซูลแบบนี้ครับผม แล้วก็เราก็จะมาเปิดสุ่ม orb กันอีกทีหนึ่งนะ คือถ้าเปิดสุ่ม orb ดีๆออกมาฮะก็ราคาก็จะสูงไปเรื่อยๆเนาะ คือในเซิร์ฟเนี่ยมันมีน้อยนะ สังเกตดูได้ครับผม กระทั่งแม้แบบเป็นแคปซูลเนี่ยก็มีไม่กี่ชิ้นเองนะ น้อยคนนะที่จะมาฟาร์มดันนี้ครับผม เพราะต้นทุนมันสูงนะ เดี๋ยวผมจะลอง auto ให้ดูเนาะสำหรับตัวละครผมครับผม ถ้าเป็น Blader นะสำหรับ Blader นะ ถ้าเป็น Blader เดี๋ยวกดยาก่อนนะ คือ def rate ที่แนะนำอยู่ที่ประมาณ 13,000ขึ้นนะ ตอนที่แปลงครับผม ตอนนี้แปลงแล้วเนาะ ตอนที่แปลงผมตอนนี้อยู่12,000นะ Def rate 13,000ละ มันจะหลบได้ประมาณหนึ่งฮะ แล้วก็ต้องใช้แบส3ด้วยนะแบส2นี่เอาไม่อยู่นะ เพราะว่ามอนมันไม่มีมอนขี่ฮะมันคือมันต้องเคลียร์เป็นหมู่อย่างนี้ครับผม การ auto ในด่านนี้ครับผม ค่อนข้างจะช้ากว่าที่เราจะเล่นมือนะ เพราะว่ามันจะมีอยู่จุดจุดหนึ่งฮะที่ทำให้มันช้านั่นเอง แล้วผมก็จะปล่อย auto ไปเรื่อยๆนะ ให้ดูไปเลยครับผม ว่ามันจะเป็นแนวทางไหนเนาะ ดันนี้ครับผมถ้า damage เราน้อยนะ ตอนนี้ damage ผมเท่าไหร่เดี๋ยวให้ดูด้วยเนาะ Attack Ability รวมผมอยู่ที่ 450,000 นะ มันจะทำให้เวลาไม่พอนั่นเองนะ คือดันนี้ค่อนข้างจะต้องมีของประมาณหนึ่งครับผม ตรงนี้นะจุดแรกนะที่ถ้ามัน auto เนี่ย มันจะตีไม่ครบครับผม ถ้าเราเล่นมือเนี่ยผมก็จะลากเจ้าบอส3ตัวนี้เนี่ยมารวมกัน แล้วก็หวดทีเดียวนะ แต่ดูตอน auto ฮะดูเลือดผมนะ นี่ดูเลือดผม คือต้องรอแปลงกลับมา อ่ะถ้ามีแปลงก็จะยืนได้นะ เนี่ยมันเสียเวลานะ ตอนที่ auto เวลามันก็จับไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มาถึงจุดที่ ทำให้เราเสียเวลานะ ก็คือจุดนี้ครับผม ตอนที่ผมลงเล่นมือเนี่ยไอ้ตรงจุดนี้เนี่ยผมก็จะเปิดพร้อมกันทั้ง3เสาเลยนะ แล้วก็พอเปิด3เสาแล้วเนี่ยบอสมันก็จะออกแล้วแต่ตรงนี้เนี่ยที่ผมไม่สามารถแปลงแบส2ได้เพราะว่ามันจะเปิดทีละเสานะ มันจะทำให้เราเสียเวลาเนาะ เพราะว่าเวลาในด่านนี้มันน้อยนะ ถ้า damage ไม่ทันก็คือเวลามันจะหมดครับผม หรือไม่ก็ตอนที่เราไม่ได้แปลงอย่างเงี้ย เราอาจจะร่วงได้นะ แต่ผมจะปล่อยให้มัน auto ไปเลยนะ จะได้เห็นว่าเวลามันใช้ไปเท่าไหร่เนาะ ก็บอสสุดท้ายแล้วนะ เหลือเวลาอยู่ประมาณ 5 นาทีครับผม น่าจะทันนะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูด้วยว่า ผมใช้เวลาไปเท่าไหร่นะ เดี๋ยวปิด auto ตรงนี้เนาะ แล้วให้มันตี auto ธรรมดา คือ ตัวละครผมเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะตายได้นะ ถ้าตาย1รอบเนี่ย เวลาดันแทบจะไม่ทันเลยนะ เพราะว่าสังเกตที่เวลานับถอยหลังมันนะ มันน้อยมากเลยนะ คือมันเคลียร์บอส1ตัวเนี่ยมันถึงจะบวกเวลาให้เราเนาะ หรือถ้าอย่างเดี๋ยวแปลงมันจะหมดนะเดี๋ยวผมปล่อยให้มันแปลงหมดแล้วมาดูว่าผมจะยืนได้ประมาณไหนนะ มา ก็บอสใกล้จะตายแล้วนะ จะบอกนะมาลงขำๆได้บูท drop อ่ะ ยังไม่ drop เว้ย ใช้เวลาไปประมาณ 12 นาทีครับผม 30 วินะ ก็เหตุผลที่มันไม่เป็นที่นิยมฮะ คือตัวละครที่จะ auto ได้เนี่ยมันต้องแบบเก่งประมาณนึงอะเอาง่ายๆคือ CP ขั้นต่ำประมาณ 800,000 นะ 900,000 นี่คือกำลังดีครับผม แล้วก็ เรื่องของต้นทุนบัตรดันมันนะ ค่อนข้างจะแพงนะ 4M กับอีก 3 Chaos ครับผม ก็ตอนนี้ Chaos เม็ดละ 20 เนาะก็ประมาณ 120 gem แล้วก็อีก 4.5M นะ ของอย่างเดียวที่มีราคาคือ Tanatos Brooch ก็ผมลงมาหลายรอบอยู่นะ มันก็ไม่เคย drop ให้ผมนะ Tanatos Brooch เนี่ย ก็ถือว่าเป็นการมาแนะนำดันเจ้า Edge of Phantom ให้ดูเนาะหรือว่าเจ้าเขาแดงหักนะ หรือว่าเขาหักนั่นเองครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันเนาะสวัสดีครับ